คือเฮาเหลียวเห็นบางหินเนี่ย โอ้หินแล้วเขาล่ะ มันบ่ทันได้หนักบ่ทันได้เบา บ่มีความรู้สึกว่าหนักหรือเบาเพราะเบิ่งซื่อนะ คันไปจับไปยกเลย ไปไงมันขึ้นมามันหนักบาดนี่ ถ้าเลี้ยวเบิ่งซื่อบ่หนัก เบิ่งซื่อๆเด้ซะเห็นอยู่เป็นหินนะ บ่รู้สึกว่าหนักบ่รู้สึกว่าเบาเบิ่งซื่อๆเด้ เดี๋ยวไปปุ๊บเบิ่งซื่อๆโต๊ะเตียงตังมันนี่คือกันเดี๋ยวเบิ่งซื่อมาแล้ว เบิ่งซื่อๆไปยกปุ๊บหนักปั๊บเลย แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ไม่ได้แม่นบ่ โลกคือกันนั่นล่ะ สักแต่ว่าเบิ่งสักแต่ว่าเห็น เดี๋ยวก่อนพาหิยะว่าซั่นเธอจงทำตาของเธอสักแต่เห็นว่าซั่น พระพุทธเจ้าบอกนี้ เธอต้องทำหูของเธอสักแต่ได้ยินว่าซั่น เธอจงทำจมูกของเธอสักแต่ได้กลิ่น เธอจงทำลิ้นของเธอสักแต่รับรส เธอจงทำกายของเธอสักแต่สัมผัสผ่านผิวหนังว่าซั่น จิตของเธอก็ไม่ไปเกิดในโลกทั้งสอง พระพุทธเจ้าเว้าสำนี้นะ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้ พระพาหิยะนะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สำเร็จเป็นพระอรหันต์เด้ มัวเฮาสัง สัมผัสปุ๊บ เหลียวบังปั๊บ เจนออกไปหามันโลด สมมติว่า ดำริว่าสมมติว่าเข้าใจว่า ไปยินดียินร้ายนะมันว่า อันแนวเห็นแนวได้ยิน แต่นี่เรียกว่าโลกว่าถ้าสัมผัสทำรู้ปั๊บ หยุดปั๊บทันทีเลย ย้อนว่าเบิ่งใจเฮาปั๊มรถ สักแต่ว่าเห็นนะ เบิ่งซื่อๆเหลียวเห็นก้อนหินนะเห็นอยู่ก้อนหินนะ เห็นหยังก็เห็นบัด เหลียวเบิ่งซื่อๆ บ่หนักบ่เบา คันสาเบิ่งซื่อๆนี่ บ่มีความรู้สึกหนักบ่มีความรู้สึกเบา ธรรมชาติของตา ได้ยินซื่อๆนี่ ก็บ่รู้สึกดีบ่ดีเด้ ได้ยินซื่อๆได้ยินมั้ย เสียงเขาด่าเสียงเขาเว้าส่อเสียดมา ได้ยินมั้ย เสียงเขาชื่นชมมา เขาก็ได้ยินมั้ย ได้ยินซื่อๆแต่บ่ดีบ่ร้ายนำคำบอกเขา เขาจะว่าในนักยาเขาแล้ว เนี่ยเขาเมื่อยว่าเขาก็เศร้า เขาบ่เศร้า เขาตายเขาก็เศร้าเว้า เขาตายเขาก็เศร้าได้ยินเท่านั้นตัว แม่นบ่แม่น แม่นบ่ แม่นบ่ อันนี้ไปตื่นเต้นไปวิตกกังวลไปดีใจเสียใจนำเขา มันโทษเขาบ่ได้ดี มันโทษเฮานี่ เฮานี่ขี้โง่ บ่รักษาใจเจ้าของ ส่งออกส่งออก ภาวนา ฝึกเพื่อปฏิบัติภาวนา คือรักษาใจของเฮานี่แหละ บ่ให้ส่งออก ให้มันจำฝังลงไปในหัวใจนั่น อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมบ่ได้ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนนะ สิ่งที่เห็นก็ว่าเป็นสัตว์บุคคล ว่าเป็นวัตถุสิ่งของเป็นธาตุ ผู้เห็นเองก็ว่าเป็นสัตว์บุคคล ว่าเป็นวัตถุสิ่งของ ว่าเป็นเฮาตัวเฮาเด้ มีธาตุรู้ซื่อๆเด้ อันที่เห็นที่รับรู้นี่คือธาตุรู้เด้บ่ดีใจบ่เสียใจนำไผเด้ ไอ้สิ่งที่เห็นนั่นก็คือกันเป็นสักแต่ว่าธาตุเด้ ธาตุบ่รู้ ดินน้ำลมไฟเด้ ดินจะไปเสียใจนำไผ ดินจะไปดีใจนำไผบ่ มันบ่มีความรู้สึกรู้เด้ พอมีปัญญาอยู่บ้าง กับบัดแล้วหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัดออกปัดออกปัดออก รู้สึกปั๊บปัดปั๊บเลย รู้สึกปั๊บปัดปั๊บเลย อนิจจังไม่เที่ยงเรียกเลี่ยงเสียให้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตน ไม่ควรกังวลว่าเป็นตัวเราของเรา นี่ไหนๆกับบ่มั่นคงอยู่แล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไป แต่ว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้บ่ดีใจบ่เสียใจนำไผ ดีใจแล้วไปเกิดเสียใจก็ไปเกิด เกิดในไหนนะเกิดในสุคติ ดีใจไปเกิดในสุคติเสียใจไปเกิดในทุคติ จังว่า ควบคุมผัสสะได้ ก็ควบคุมโลกได้ อยู่เหนือผัสสะการสัมผัสถูกต้องได้ ก็อยู่เหนือโลกได้ โลกคือผัสสะเฮาสวดปฏิสมบาทแม่นบ่ เนี่ยอวิชชาปริยาสังขาราสังขาราปริยาวิญญาณังวิญญาณังปริยานามรูปังนามรูปริยาสลายตนะรอไหลไปเอาปุณะ เอวเมตสะเกวรสะทุกขขันธสะสมุทัยโยโหตินะมันสวดท่อนที่สองเนี่ยอวิชชาจตเววะเสสะวิราคานิโรธาสังขารานิโรโทวะ สังขารานิโรธาวิญญาณนิโรโทวะ จนไปฮอดบทใด เอวเมตัสสะเกวรสะทุกขขันตัสสะ นิโรโทโหติมันว่าไว้ ปฏิสมุปบาทมันหมุนเป็นวงกลม ไปสู่การเกิดการแก่การเจ็บการตายไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปมาตั้งแต่เริ่มต้นอวิชชามันจิตขี้โง่เด็ด มาจาก แลนไปเกาะนั้นแลนไปยึดอันนี้เนี่ย นำสัมผัสถูกต้องนะ สมุทัยโยโหติ ย้อนจากทางหลังเข้ามามัน แล้วลงมาหาตัวขี้โง่นี่บัดมาเนี่ย นี่ เริ่มต้นออกไปยืดยาว บ่ สุดไง เป็นหน้ายาก ยอดจะไปเข้าไปกัน ยาวลำบาก ก็เลยมาตัดเอาหมองกลางซะว่า ผัสสะ ผัสสะอยู่หมองกลางนะ สามารถตัดตั้งแต่เบื้องต้นก็ได้ อวิชชาปริยาสังขาราก็ได้ จิตตัดแต่บั้นปลายเข้าไปก็ได้เพราะว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนุสุปยาสา สุคา เอวเมตสะเกวรสะทุกขขันธสะจิตตัดเอาจากทุกข์เข้าไปก็ไปหาตัวสมมุติฮอดตัวสมมุติก็ไปฮอดตัวหลงเลยดิ บ่เอาทั้งต้นบ่เอาทั้งปลายก็เป็นตัดกลางเลยดิ ผัสสะ ปฏิสมบัติ ข้าสิจะเจริญปฏิจจานิโรธะ เจริญการดับไม่เหลือหรอก มันตัดเอามองกลางเนี่ย ผัสสะเวทนาตัณหาเราเนี่ย ผัสสะปุ๊บเนี่ยก็ ไม่ดียินดียินร้ายไม่ยินดียินไทยเห็นอะไรของสมมติรู้จักว่ามาตัดเอามองกลางเนี่ยท่อนกลางเนี่ย ก็เป็นผัสสะ ผัสสะอายตนะผัสสะเวทนาตัณหานั่น ไม่จะเป็นทุกข์มันนี่มาตัดเอามองผัสสะเนี่ยผัสสะเนี่ยขณะปัจจุบันเนี่ยนะรู้สึกเดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวนี้รู้สึกเดี๋ยวนี้ปล่อยวางเดี๋ยวนี้มันจะแม่นดับเปิดย่วงมันหรือดิ อวิชชานะ ของบรูเนี่ย บรูไหนก็เห็นกันอยู่เนี่ย เกิดแก่เจ็บตายก็ไปบุญจัก มั่นคงบ่มั่นคงให้บ่ฮู้จักก็ฮู้จักกันอยู่นี่ สิ่งที่เห็นมันมั่นคงบ่มันถาวรบ่มันเที่ยงแท้แน่นอนบ่ ก็บ่ เบิ่งในใจของเฮานะ รู้สึกปุ๊บละปั๊บเลย นั่งอยู่นี่ ร่างกายก็ไม่นั่งอยู่นี้ ขณะนี้ จิตใจก็ไม่ได้ฟังอยู่นี้ โน้มเข้าไปหาใจของเฮานะ รู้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 เนี่ยจิตใจสัมผัสเสียงอัดเสียงธรรมสัมผัสอุบายปั๊บเนี่ย ทุกขณะที่มีการรู้สึกรู้ ที่เป็นตาก็ตามหูก็ตามจมูกก็ตามลิ้นรับรสก็ตามกายสัมผัสตัวต้อง ผ่านผิวหนังก็ตาม มันไปลงหาตัวจิตตัวเดียวนะมโนวิญญาณนะรู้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 ปุ๊บละปั๊บรู้ปุ๊บละปั๊บเลย รู้เดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวนี้ปล่อยวางเดี๋ยวนี้จะเป็นพระนิพพานเดี๋ยวนี้เลยทันทีเลยดิ ไม่ได้ไหลไปไกลนี่ สุดท้ายมาปัจจุบันนี่แหละ ที่เกิดต่อก็ หรือสิพ่อสำนี เป็นสักตาวารูสักตาวาเห็นก็ทับลงไปหาใจของเฮา พระนิพพาน มันก็ปรากฏขึ้น ความเป็นอิสระของจิตก็ปรากฏขึ้น ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเรา ลำพังสัมเห็นซื่อๆนี่เห็นหยังก็สร้างนะมันก็บ่ได้ดีบ่ได้ชั่วนี่เห็นซื่อๆนี่ เห็นหมากหินมันก็บ่ได้หนักบ่ได้เบาก็เลี้ยวเห็นอยู่ แต่หัวจับเสียเลยว่าคำไปจับไปยกมันจังสิรู้สึกหนักรู้สึกเบามันหนักหลายเนาะ มันเบาอยู่เนาะว่า จังสิไปรู้สึกดี คันเดียวเบิ่งซื่อๆนี่บ่หนักบ่เบาเบิ่งซื่อๆมารู้แก่ใจแล้วมันหนักสิไปยกเห็นหยัง ระวังไว้หันนะ การเห็นการได้ยินการสัมผัสถูกต้อง อายตนะผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจลงมาหาหัวใจรู้ปุ๊บละปั๊บปล่อยว่างปั๊บเราก็เป็นพระนิพพานปั๊บเลยเด้ นี่ตัดเอามองกลาง คันสิไล่ไล่แต่ต้นก็ได้ไล่แต่ปลายยอดเขาก็ได้ ถ้ารู้สึกว่ามันหลายก็มาตัดเอามองกลางเนี่ยมันไว้เนี่ย เขารับพร ปาดว่าปนี้บ่เข้าใจละ เอาหัวฟัดเสานั้นตาย